สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมลุยกันต่อ Search นะครับผม Search นี่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมขออนุญาตใช้ library ช่วยเด้อบ่ไหวแล้วเด้อบ่ไหวแล้วนะครับผม RC Slider เอามาดูกันก่อน library ตัวนี้1.9 ล้าน week download แสดงว่า the best นะครับผม the best นะครับอ้าวโอเคนะครับผมเว็บไซต์เนี่ยผมแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมพร้อมกับลิงก์ donate เอ้ยมีโดยลง donate นะครับเพิ่งสมัครนะครับยังใช้ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเคนะนั้นไว้ทีหลังนะครับผมมาติดตั้ง library กันนะครับผมนี่เลย Copy Copy มาเลย ไปที่ command ของ Front End ของเรานะครับผมกด Ctrl C รัวๆว่างแล้วก็ Enter ครับ Start เลย อย่าลืม Start Project ด้วยนะครับ อย่าลืม Start Project ด้วย เอาเมื่อกี้เห็นไหมครับเนี่ยผมบังแล้วครับ npm i rc slider นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผม run dev ต่อนะครับผม ตั้งให้เรียบร้อยเนาะเราถึงตรงนี้เราเซียนกันอยู่แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานเขานะครับผม <laughs> คัดลอกอย่างเดียว 2 อันตามสไตล์ Component นะครับผมนี่เลย อยากใช้อะไรก็ต้อง Import ก่อนนะครับผมไปที่ Client เลยครับ src เดี๋ยวเอาไว้ที่หน้านั้นเลยเนาะคงจะได้ใช้ที่เดียวแหละนะครับผมก็อะไรอะ component add card search card นะครับผมบนสุดเลยบนสุดเลย import เข้ามา 2 ตัวนะครับ 2 ตัวนะครับผมเดี๋ยวผมขอ state งอกขึ้นมาอีก 2 state นะครับผมไม่ยากไม่ยากนะครับผมอันนี้ง่ายกว่าตัว category อีกนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราสร้าง state ที่ชื่อว่า price ครับผมเอาไว้เก็บก็ตัวค่าเงิน ที่เราจะใช้เป็น range นั่นแหละนะครับผมน้อยสุดกับมากสุดนะครับผม price กับ set price คู่กันอยู่แล้วนะครับผมเท่ากับ use state นะครับผมตรงนี้เป็น array ก็คือค่าต่ำสุดกับค่าน้อยสุดนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็น mock mock เป็น data ไว้ก่อนนะครับผมกับ 30,000 ไว้ก่อนใส่เป็นตัวอย่างไว้ให้เราเห็นนะครับผม ขออนุญาตย่อฝั่งนี้ไปอ่ะกับอีกตัวหนึ่งครับผม const ok กับ set ok <laughs> เอาง่ายๆเอาง่ายๆนะครับผมมีค่าเป็นอะไรดีครับผมเป็น false นะครับผมเป็น false ไว้ก่อนค่าเริ่มต้นนะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น false ไว้ก่อนนะครับผมเอาต่อไปนะครับผมอันนี้โอเคนะครับ2 state เอาเนาะผมขอเปิดเนื้อหาเรา โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะเลื่อนลงไปด้านล่าง เราจะเลื่อนลงไปด้านล่างโอเคนะครับ อ่ะ step ที่ 1 เราเคลียร์นี่ step ที่ 2 เราก็เคลียร์ ต่อไป step ที่ 3 นะครับผมเดี๋ยวเรามาเขียนฟังก์ชันกันฮ่าฮ่า ฮ่าฮากี่โมงฮากี่โมงเอา use effect มาก่อน เราจะสั่งให้เขาทำงานอัตโนมัติด้วยนะครับผม arrow ขออภัยนะครับผมไปไวไป อ่ะโอเคนะครับ use effect ก่อนฟังก์ชันก็เรียก อย่าลืม call ฟังก์ชันแล้วก็ call back ฟังก์ชัน arrow ปีกกาเปิด enter ลงมา ตรงนี้ก็ใส่ arrow วงเล็บ array ว่างๆ กัน infinity loop เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน แล้วก็สร้างฟังก์ชันมาครับผม const handle price นะครับผม โอเคนะครับ ต้องการ value ต้องการ value นะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมทวนให้นะครับผม console log value ออกมาดูก่อน console log value ออกมาดูก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมเป็นฟังก์ชันทำงานแค่นี้ก่อนนะครับทำงานแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเอา slider ของเราเข้ามาก่อนนะครับผมสำหรับ slider นะครับผมไปเลย เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับผมก๊อปชื่อตัวนี้เอาไว้รอเลยก็ได้นะครับผม เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมา เคลียร์หมดแล้วนะนี่ นี่ search by category search by text อ่ะต่อไป search by price นะครับผม div มาก่อนเลยยังไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับผมได้แต่งแน่นอนนะครับผมกับหัวข้อมาก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะไป div ตรงนี้ขอ hr สักรอบหนึ่งขีดเส้นใต้รอบหนึ่ง อ่ะขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับตรงนี้ เอา h1 มาก่อน h1 นะครับผม ราคา ค้นหา ราคา อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผม slider ตรงนี้ div มาก่อนเลย div มาก่อนเลยนะครับค่อยๆงอกมานะครับ div เราจะเอาไว้แต่งนะครับแต่งอะไรยังไม่รู้ครอบไว้ก่อนนะครับผมครอบไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ข้อความเอา slider มาเลยเอา slider มาเลย เฮ้ยเรา import มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะนี่ slider เออนี่ slider ตัวนี้ ปิด นี่มาแล้วนะครับผม นี่มาแล้วเอ้ยเจ๋ง เข้าท่าเข้าท่า โอเคนะครับผมทีนี้ value มันจะขึ้นไปอยู่นู่นได้ไง นะครับผม on change นะครับอ่ะ enter ตรงนี้มา On change เขาก็มี on change เหมือนตัวอันนี้เรานั่นแหละนะครับผมก็ใส่ handle price ไหนลอง on change ใหม่เฮ้ยมาแล้วเห็นไหมฮะ มาแล้ว ง่ายง่ายเกิน ให้เขียนเองนะหูตาแตกหูตาแตกนะครับผมเอา value มาแล้วนะครับผมขอจัด format รอบหนึ่ง แล้วจะเป็น min กับ max ได้ยังไงนะครับ อันนี้มันมีแค่อันเดียว หรือว่าเอา length slice สองอันนี้ไหม เติมแค่ length ลงไป R A N G เนี่ย length range เนี่ย เอากลายเป็น array แล้วเห็นไหมกลายเป็น array แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราต้องกำหนด min กำหนด max ให้เขานิดนึงนะครับผม min 0 max อันนี้มัน mark max เอาสักเท่าไหร่ดี100,000ไหม สินค้าเราคงไม่เกินแสนนะ มันจะมี 2 ตัวแล้วเห็นไหมฮะ array แบบนี้คุ้นๆไหมฮะ array แบบนี้คุ้นๆไหมฮะ มันก็คือค่า min ค่า max เรา นี่ โอเคนะครับผม ลองปรับ min ปรับ max ดูนะครับ min ก็คือตัว array element ตัวที่0เนี่ยตัวที่ 1 ตัวที่ 0 ตัวแรกเนี่ยครับผม max ก็คือตัวฝั่งขวา ขออนุญาตนะครับผม ทุกท่านแต่งตรงนี้รอเลยนะ หรือว่าดู document ก็รอก็ได้ มันจะมีหลายอย่างอยู่นะครับ มีหลายอย่างอยู่ แต่เราเห็นตรงนี้ไหมฮะ price รูปแบบเดียวกันเลย นี่นะครับผม แค่ส่งตัวนี้ไปหลังบ้านก็จบแล้วนะครับผม เห็นไหมครับง่าย ง่ายกว่าตัว category อีก ข้อมูลเราก็อยู่ในรูปแบบที่เราต้องการแล้ว นี่นะครับ อยู่ในรูปแบบที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จัดไปสิครับผม จัดไปสิครับผม อ่ะ จริงๆ อยากจะให้มันโชว์ราคา โชว์ตัวเลขตรงนี้ด้วยนะครับผม มันจะได้ เดี๋ยวใส่ default value นิดนึงนะครับผม default value นะครับ เป็นจริงๆ อยากให้ตรงกับใน state นะ ก็คือ 1,000ไหม กับ 100,000ไหมผมจำไม่ผิด อ่ะ มันจะห่างๆกัน มัน user จะได้เห็นนะครับผมว่า เอ๊ะ มันห่างกันอยู่ไม่ใช่แบบคลิกอันเดียว เดี๋ยวผมขอดู state แป๊บนึงนะครับ ทำไมถามว่าทำไมไม่เอา state มาก็ได้เหมือนกัน อ่ะ30,000 30,000ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ดูมันจะยาวกว่านะ กว่าจะใส่วงเล็บ ถ้าเอา state มาวางเนี่ย มันต้องอะไรอะ price แล้วก็ต้อง array ที่0 array ที่ 1 อีกนะครับผม เอาแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเค ต่อไป เดี๋ยวอยากให้มันโชว์ตัวเลขตรงนี้สักนิดหนึ่งอะนะครับผม เอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงไหนดีนะ div นี้ slider ขอไว้ข้างบน เอาไว้ข้างบนตรงนี้นะครับผม ไว้ข้างบนตรงนี้นะครับผม ขอจัดกรุ๊ปนิดนึงนะครับ ผมขอจัดกรุ๊ปนิดนึงนะครับผม เป็นเอา div มาครอบหน่อย เดี๋ยวเราจะมี min กับ max นะครับผม อยู่ในแท็ก span อ่ะโอเค ต่ำสุด หรือใช้คำว่า min ดี เอา min ดีกว่า โอเค กับอีกอันนึง max โอเคแล้วมันจะห่างกันได้อย่างไร 2 อันนี้นะครับผมก็ต้องปรับตรงหัวนะครับ เลยต้องมีตรงหัวเนาะ ก็เหมือนเดิมครับผม flex แล้วก็ justify flex ก่อน แล้วก็ justify between เขาก็จะผลักออกจากกัน เขาก็จะผลักออกจากกันนะครับผม min เท่าไร min เท่าไรนะครับผมก็เอาราคาของเรามาแสดงเลยนะครับผม เท่าไหร่วะ ไอตัวแปรอะไรลืม price เออ ต้อง array ที่0ด้วย 1,000อันนี้ก็เหมือนกัน price นะครับผม array ที่ 1 ด้วยนะครับผม เราก็จะทราบค่า min ค่า max นะครับผมเออมันจะได้ดูแบบไม่ดูห้วนๆแต่ว่ามันยังไม่เปลี่ยนถูกไหมฮะ มันยังไม่เปลี่ยนเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเราไปใส่ไอ set state ตรงฟังก์ชันเราเนี่ย ตรงฟังก์ชันเรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมเราแค่เอา slider มา เราดูค่า min ค่า max <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วทำไปเล่นไปนะครับผมเลื่อนไปที่ตัวฟังก์ชันของเราที่ฟังก์ชันของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะ set price ตรงนี้เลยนะครับผม set price เท่ากับ value ใส่ลงไปเลย เพราะเขาเป็น array อยู่แล้วนะครับผมเพราะเขาเป็น array อยู่แล้วนะครับผมไหนลองเลื่อนดูครับ ก็ได้นะ เลื่อนฝั่ง min เลื่อนฝั่ง max โอเคไหมครับผม โอเคไหมครับ ทีนี้นิดหนึ่งนะครับผมข้างล่างนะครับผมเราจะ set time out เหมือนเดิมเราจะ set time out เหมือนเดิมนะครับผมฟังก์ชันข้างใน arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมานะครับผม set ok ตรงนี้ ให้มีค่าเท่ากับ ok ให้มีค่าตรงกันข้ามเท่ากับ ok พูดง่ายๆ เมื่อฟังก์ชันเดี๋ยวใส่เวลาก่อนเดี๋ยวผมอธิบายทีเดียว 300 เหมือนเดิมเนาะให้มันหน่วงหน่วงนิดนึง ให้มันหน่วงหน่วงนิดนึง ตรงนี้เขาก็จะค่าเขาก็สลับไปสลับมา เมื่อคลิกทีนึง เมื่อกำลังเลื่อนอยู่นะครับผมโอเคเขาก็จะเปลี่ยนเป็น true เฮ้ย เลื่อนอีก เลื่อนอยู่ เขาก็จะกลายเป็น false เขาจะสลับสลับไปสลับมา เพราะว่าอะไร เอาไว้ทำอะไร เห็นตรงนี้ไหมฮะ โอเค dependency เนี่ย ตรงนี้เขาจะไว้ติดตาม state ถูกไหมฮะ ถ้าค่าเขาเปลี่ยน ตัวนี้เป็นตัวเอาไว้ติดตามค่าเขาเปลี่ยนเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่รู้ว่าค่าเขาเปลี่ยนนะครับผม เราก็จะเซตสลับไปสลับมาเรื่อยๆ ถ้าฟังก์ชัน handle price มันทำงาน โอเค ทีนี้ use effect โอ้โห ตรง dependency โอเค มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แสดงว่าฟังก์ชันที่อยู่ในนี้ก็จะทำงานตลอด เฮ้ย จริง นะครับผม เอาฟิลเตอร์เลย ชื่อฟังก์ชันอะไรผมลืมแล้ว เฮ้ย พูดไปเล่น action ตั้งเองกับมือ action filter ใส่อะไรล่ะตรงนี้ก็ต้องเป็น price เท่ากับอะไรครับ ถ้าเราใส่ปีกาครอบอย่างนี้เลยได้ไหมเพราะเราถ้าปีกาครอบอย่างนี้มันจะกลายเป็น object เลย ลองดูนะครับผม เฮ้ยอ๋อเสร็จแล้วบ่200หมื่นกว่า 20,000เอาเสร็จเฉยเลย จบนะครับผม จบนะครับผม เอาปีกกาครอบก็คือเขาก็จะกลายเป็น object นะครับผม กลายเป็น object นะครับผมที่มีชื่อเดียวกับตัวแปรที่เราสร้างนะครับผม โอเค เอาแล้วอันอื่นทำไมไม่ครอบล่ะ อันอื่นค่ามันมีอย่างอื่นด้วย มันมีค่า มันต้องกำหนดให้เขาด้วยนะครับผม โอเค เฮ้ย จริงเหรอ ไหน เอาใหม่สิ โกหกกันหรือเปล่า 29,000มาก ต่ำสุด 19,000มันก็ต้องแสดง 20,000 17,000ไหนลองเอานี้สิ อ้าวเอาแค่ 16,000ถึง 18,000ก็แสดง 17,000เราจะให้มันแสดงอะไรเอ้ยได้เฉยได้เฉยเอางบน้อย200พอ โอเคนะครับผม การ search โดยไอ้นี่ เรียกว่าง่ายเกิน ง่ายเกิน ยากกี่โมง ยากกี่โมงนะครับผม โอเคนะครับผม ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับผม ทุกท่านจะได้ไอเดียนะครับผมอาจจะไม่ใช่การ search ที่ดีที่สุดนะครับผมแต่ผมตั้งใจทำที่สุด <laughs> นี่ตั้งแต่นี่คำพูดนี้ตั้งแต่ EP แรกๆนะครับผมโอเคนะครับผมนี่ผมเพิ่มเข้ามามุมขวาล่างตัวนี้นะครับผมเพิ่งสมัครได้วันนิดๆ <laughs> ก็เพิ่งอนุมัตินะครับผมเป็นการ donate เนาะผ่านพร้อมเพย์เฮ้ยเจ๋ง พอดีผมไม่ได้สตรีมมิ่งไม่ได้ไลฟ์สดมาอาจจะไม่ได้ขึ้นจอขึ้น stream จริงผมก็ใส่ไปแล้วใน OBS แต่ว่าไม่ได้ stream เนาะนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสได้ stream เดี๋ยวเราได้พูดคุยกันนะครับผมถ้าตัวทิปมีมันจะขึ้นตึ้ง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 สดเลยนะครับผมโอเคสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดลิเกนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรอินทรีย์ช่องนี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ